บทที่ยี่สิบห้าแผนการร้าย พาร์ทหนึ่ง เสียงไขกุญแจเข้ามาในห้อง พระฝ้ายคิดว่าเป็นไออานนท์เธอลุกขึ้นทั้งๆที่ตัวเองยังเปลือยทั้งตัวคว้าเอาโคมไฟตรงหัวเตียงมาถือไว้เธอจะตีให้เลือดหัวไอ้ชั่วนั่นออกพระฝ้ายไม่เคยทำร้ายใครครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต พระฝ้ายทุ่มโคมไฟใส่คนที่เปิดประตูแต่มันกลับกระโดดได้ทันแต่แล้วเธอก็ต้องตกใจมาก คุณหนึ่ง ไม่คิดว่าจะเป็นคุณหนึ่งตอนนี้พระฝ้ายงงไปหมดแล้วคุณหนึ่งมาได้ยังไงนี่เธอฝันไปอยู่หรือเปล่าถ้าใช่เธอไม่อยากตื่นขึ้นมาเลย พระฝ้ายปล่อยโฮเธอวิ่งไปกอดแฟนตัวสูงของตนเอาไว้ก่อนที่อีกคนจะเดินพามานั่งที่เตียงเธอร้องไห้อย่างหนักคุณหนึ่งก็ได้แต่กอดแล้วก็ลูบหลังของเธอเงียบๆหยุดร้องนะคะคุณดีพี่อยู่นี่แล้วไงแฟนใครขี้แยจังเลย คุณหนึ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะมาได้ยังไงฝ้ายไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ถามแล้วพระฝ้ายก็เอามือไปหยิกแก้มของคนตัวสูงจนหนึ่งร้องโอดโอย ไม่ได้ฝันจริงๆด้วยแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันคะเมื่อคืนฝ้ายโดนวางยาไออานนท์นั่นมันข่มขืนฝ้าย คิดขึ้นมาแล้วความทุกข์ก็ตีรวนขึ้นมาในหัวใจพระฝ้ายร้องไห้และปล่อยโฮออกมาอีกรอบ ฝ้าย ฝ้ายสกกระปรกแล้ว น้ำตาของเธอไหลอาบเสื้อของหนึ่งอีกคนไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่กอดเธอเงียบๆเท่านั้น หนึ่งคงไม่รักเธออีกแล้วล่ะพระฝ้ายไม่บริสุทธิ์ไม่มีค่าคู่ควรกับใครทั้งสิ้นแล้วคนตัวสูงก็ปล่อยให้แฟนตัวเล็กนั่งร้องไห้อยู่แบบนั้นพระฝ้ายเวลานี้ช่างดูบอบบางน่าทนุถนอมเหลือเกินหนึ่งอยากกอดปลอบประโลมอีกคนให้หายเศร้า แล้วทำไมฝ้ายถึงคิดว่าตัวเองโดนข่มขืนล่ะ หนึ่งต้องแก้ความเข้าใจผิดให้กับคนตัวเล็กลงโทษพระฝ้ายมานานแล้วน่าจะพอได้แล้วล่ะ <laughs> ก็เมื่อคืนนี้ ฝ้ายโดนวางยา ไอ้อานนท์นั่นมันเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายฝ้ายค่ะ พระฝ้ายทั้งร้องไห้ทั้งตอบคำถามของคุณหนึ่ง แล้วอานนท์เป็นใครอยู่ๆทำไมเขาจะมาทำแบบนั้นกับฝ้ายล่ะ มัน มันเป็น <laughs> มรุ่นพี่ที่ทำงาน <laughs> มันตามตื้อฝ้ายมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยจนกระทั่งถึงตอนนี้ค่ะ พอเห็นหน้ามันแล้วพระฝ้ายก็เกลียดแสนเกลียดอยากจะฆ่าไอ้อานนท์ให้ตายนัก แล้วทำไมพี่ไม่เคยรู้ว่ามีคนมาชอบฝ้ายทำไมฝ้ายถึงไม่เคยบอกพี่สักคำ หนึ่งโมโหสาวน้อยของตนที่ปิดบังมาโดยตลอดถ้ารู้แต่แรกหนึ่งจะต้องจัดการทำอะไรสักอย่างไม่ให้ไอ้หมอนั่นมายุ่งวุ่นวายกับสาวน้อยของตนตั้งแต่ต้น ฝ้ายขอโทษนะคะฝ้ายไม่ได้คิดอะไรกับมันเลยก็เลยไม่คิดว่ามันสำคัญ หนึ่งไม่ฟังแล้วเธอแกะมือของผ้าฝ้ายออกจากนั้นก็ลุกขึ้นยืน ปล่อยพี่พี่จะกลับบ้าน <laughs> ป้าฝ้ายขอโทษนะคะคุณหนึ่ง เธอล้มลงไปกอดขาของเขาเอาไว้ตอนนี้ผ้าฝ้ายอยากให้คุณหนึ่งอยู่ด้วยคอยปลอบคอยอยู่เป็นเพื่อนถึงแม้ในที่สุดจะต้องเลิกกันก็เถอะเพราะเธอคิดว่าตัวเองไม่สะอาดสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว ผ้าฝ้ายลุกขึ้น หนึ่งตกใจเพราะอีกคนก้มลงไปกอดขาของตนคิดว่าตอนนี้คงลงโทษอีกคนแรงไปแล้วจริงๆฝ้ายไม่ได้โดนในนั่นทำอะไรหรอกเมื่อคืนฝ้ายอยู่กับพี่ทั้งคืน หมายความว่ายังไงคะ ผ้าฝ้ายหยุดร้องไห้ทันทีตอนนี้งงหนักเข้าไปใหญ่ถ้าแบบนี้ที่เมื่อคืนคิดว่าฝันก็เรื่องจริงสิเธอไม่ได้โดนข่มขืนแล้วทำไมคุณหนึ่งไม่รีบแก้ไขความเข้าใจผิดให้เธอฟังตั้งแต่แรกล่ะปล่อยให้เธอคิดเป็นบ้าเป็นบออยู่ได้ไหนจะตื่นขึ้นมาแล้วเขายังไม่อยู่คุยกันให้รู้เรื่องอีกออกไปทำไมไม่รู้ตั้งนานสองนาน เล่ามาให้หมดเดี๋ยวนี้นะคะคุณหนึ่ง ผ้าฝ้ายลุกขึ้นไปดึงหูของหนึ่งมานั่งลงบนเตียง โอ๊ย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 เจ็บเจ็บค่ะเบาๆก่อนเล่าแล้ว แฟนเธอเป็นมือดึงหูระดับชาติหรือไงเนี่ยทำไมมันเจ็บอย่างนี้ล่ะ หนึ่งไม่รีรอเพราะว่ากลัวหูจะยานหนึ่งเล่าให้ผ้าฝ้ายฟังว่าคนของสองมาตีสนิทกับแนนเพราะเห็นว่าทำงานที่แผนกเดียวกันกับผ้าฝ้ายทว่าสืบไปสืบมากลับพบว่าแนนกับเจนเป็นแฟนกันแถมยังเป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วแต่เมื่อสามเดือนก่อนมีเหตุให้คนทั้งคู่ต้องเลิกกันแนนตามง้อเจนเจนไม่สนใจพอเห็นเจนเริ่มชอบอานนท์แล้วแนนก็เลยจะหาทางจัดการในอานนท์ให้พ้นทางทว่าจับพลัดจับผลูคนทั้งสองกลับร่วมมือกัน อานนท์วางแผนให้แนนเอายาเสียสาวใส่ในเครื่องดื่มของฝ้ายแล้วทำทีพาผ้าฝ้ายออกมาส่งแต่ความจริงแล้วก็คือส่งให้อานนท์ที่รีสอร์ทแลกกับการที่อานนท์ต้องมอมเหล้าเจนแล้วพาเจนมาส่งให้แนนที่รีสอร์ทเช่นกันหนึ่งปล่อยให้แผนการของอานนท์เป็นไปตามต้องการแต่แค่เปลี่ยนยาเสียสาวทั้งซองเป็นยาเสียสาวนิดๆหน่อยๆเพราะเกรงว่าผ้าฝ้ายจะเป็นอันตรายแล้วก็แทนที่จะส่งให้อานนท์ก็เปลี่ยนเป็นส่งให้หนึ่งแทนพอนายอานนท์เข้ามาในห้องตั้งใจจะก้มลงจูบปากของผ้าฝ้ายหนึ่งก็รออยู่ในห้องน้ำแล้วเธอรีบเดินออกมาถีบอานนท์อย่างแรงแล้วตามด้วยชายชุดดำอีกสี่คนพวกเขาบุกมาอุ้มตัวอานนท์ไปห้องข้างๆจากนั้นก็จัดการซ้อมทันที เมื่อซ้อมจนหนำใจแล้วก็ส่งตัวให้ชายอีกสองคนซึ่งเป็นเจ้าหนี้โต๊ะบอลของอานนท์ไปจัดการต่อแน่นอนต้นคิดแผนการทั้งหมดก็คือตัวหนึ่งเอง พอพระฝ้ายฟังจบก็ยิ่งโกรธกว่าเดิมหนึ่งถึงกับใช้เธอเป็นเหยื่อล่อคิดจะลงโทษเธอที่ไม่บอกว่าอานนท์ตามตื้อตามจีบแต่ไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของเธอเลยคุณหนึ่งอยากทำอะไรกับเธอก็ทำเห็นเธอเป็นหมูเป็นหมาหรือไงคิดจะลากไปลากมาแถมยังลากเธอมาปู้ยี่ปู้ยำอีกแล้วไหนจะยาที่ใส่ให้ผ้าฝ้ายกินถ้าเกิดเธอแพ้แล้วตายขึ้นมาล่ะ ผ้าฝ้ายคิดแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะเดินหาเสื้อผ้าที่อีกคนพับไว้ให้ในตู้เธอสวมเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนที่จะออกมาสะพายกระเป๋าจากนั้นผ้าฝ้ายก็เดินขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยเธอไม่อยากคุยกับคุณหนึ่งอีกแล้วหนึ่งได้แต่ตามพร่ำขอโทษทว่าฝ้ายกลับไม่สนใจพี่แนนก็อีกคนโตจนป่านี้แล้วกลับไม่รู้อันไหนผิดชอบชั่วดี เมื่อกลับมาถึงคอนโดผ้าฝ้ายก็อาบน้ำจนกระทั่งตื่นขึ้นมาตอนเย็นเมื่อเปิดโทรศัพท์มือถือดูก็พบว่าคุณหนึ่งโทรหาเป็นร้อยสายไหนจะข้อความที่มีรูปของคุณหนึ่งกำลังนั่งอยู่หน้าคอนโดพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่อีกถึงสองใบ ผ้าฝ้ายไม่ได้สนใจอะไรปล่อยให้คุณหนึ่งรอต่อไปนั่นแหละดีแล้วนอนอยู่ตรงนั้นแหละให้ยุงหามไปเลยยิ่งดี เวลาตีสองของวันนี้จู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรขึ้นมาที่ห้องเป็นพี่รปภ.โทรมาบอกว่าเพื่อนของผ้าฝ้ายรออยู่ที่ด้านล่างคอนโดแล้วรบกวนให้เธอลงมารับเพื่อนหน่อยถ้าไม่ลงมารับพี่รปภ.จะไล่ออกไปนอกเขตคอนโดซะ ขอบคุณมากเลยนะคะนี่สินน้ำใจค่ะพี่ หนึ่งยิ้มหวานแล้วยื่นเงินให้รปภ.หนึ่งพันบาทเป็นค่าจ้างที่เล่นตามแผนการ ว่าแต่รู้จักกันแน่นะครับเดี๋ยวผมก็ซวยขึ้นมา เป็นแฟนกันค่ะพี่แต่อีกคนงอนนิดหน่อยกำลังตามง้ออยู่น่ะ หนึ่งตอบรปภ.ก่อนจะเห็นผ้าฝ้ายเดินออกมาจากลิฟต์อีกฝ่ายมารับหนึ่งขึ้นไปข้างบนห้อง ตามมา ผ้าฝ้ายพูดเสียงดุใส่หนึ่งหนึ่งก็รีบลากกระเป๋าใบใหญ่เดินตามเงียบๆเมื่อมาถึงห้องผ้าฝ้ายก็บอกให้หนึ่งไปนอนที่ห้องนอนใหญ่ซึ่งเอาไว้ให้แม่ๆหรือว่าน้องใช้เวลามาเยี่ยมเธอจากนั้นก็กำชับหนึ่งว่าห้ามเซ้าซี้ไม่เช่นนั้นจะไล่ออกจากคอนโดหนึ่งรับคำอย่างว่าง่ายก่อนจะแยกย้ายกันเข้าห้อง เช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผ้าฝ้ายได้โทรหาพี่เจนเพื่อนร่วมชะตากรรมของตนแล้วพี่เจนเองก็รู้เรื่องผ้าฝ้ายด้วยเพราะพี่แนนสารภาพเรื่องแผนการทั้งหมดตอนนี้พี่เจนโกรธพี่แนนมากไม่อยากรับสายหรือเห็นหน้าแค่อยากจะเอาคืนอีกคนพี่เจนก็เลยให้ผ้าฝ้ายแกล้งพี่แนนว่าเธอไปแจ้งตำรวจไว้แล้วให้พี่แนนรอรับหมายจับได้เลย เช้าวันต่อมาพระฝ้ายทำงานตามปกติแต่วันนี้พี่แนนไม่มาทำงานเธอรู้สึกใจคอไม่ดีเท่าไหร่เผื่อพี่แนนคิดมากแล้วทำอะไรที่มันเหนือความคาดหมายขึ้นมาล่ะตอนพักเที่ยงพระฝ้ายจึงรีบไปกินข้าวจากนั้นก็กลับมานั่งคุยกับพี่เจน โอ้ยฝ้ายไม่ต้องห่วงแนนมันหรอก พี่เจนพูดติดตลกก็เมื่อวานพี่แนนยังมาลามาขอโทษพี่เจนถึงห้องว่าจะต้องเข้าคุกไปรับผลกรรมที่ก่อแล้ว พระฝ้ายถึงกับร้องอ๋อในใจพี่เจนบอกว่าให้อภัยพี่แนนไม่ถือโทษใดๆแถมบอกอีกว่าถ้าว่างจะซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปฝากแล้วจะพาผัวใหม่ไปแนะนำให้รู้จักด้วยพี่แนนได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้เป็นเผาเต่าจากนั้นก็วิ่งกลับบ้านไปทันทีคิดมาแล้ว ก็สมน้ำหน้าเหมือนกัน ฝ้ายยอมรับว่าตอนแรกก็โกรธพี่แนนมากนะคะแต่พอมาคิดอีกทีมันก็เป็นคนของฝ้ายเองแหละพี่แนนคงคิดว่าไม่เป็นอะไรก็เลยยอมทำตาม สมน้ำหน้ามันแล้วจะฝ้ายฮึ เราพอกันดีกว่านะคะพี่เจน สงสารพี่แนนอยู่เหมือนกันนะ แล้วเราล่ะมีใครเคยคิดเห็นใจเราบ้างไหมล่ะฝ้ายพี่ขออีกสักวันก็แล้วกันให้แนนมันมาลาออกให้เรียบร้อยก่อน ฮะพี่แนนจะลาออกเลยเหรอคะ ใช่พี่ก็อยากให้ลาออกอยู่เหมือนกันเหม็นเบื่อขี้หน้า แล้วเรื่องของพวกพี่จะเอายังไงกันคะเนี่ย เอาตรงๆเลยนะฝ้ายพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละทั้งรักทั้งเกลียดเลยล่ะตอนนี้นี่ก็ว่าจะลาออกเหมือนกัน ทำไมล่ะคะพี่เจน แม่พี่แก่แล้วนะอยู่ที่ต่างจังหวัดคนเดียวพี่ก็ต้องกลับไปดูแลที่เลิกกับแนนมันก็เพราะเรื่องนี้แหละมันไม่ยอมไปกับพี่นะสิบอกว่าจะเก็บเงินหาตังค์เยอะๆก่อนพูดมาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดตอนนี้จะสามสิบแล้วพี่ก็เลยตัดสินใจเลิกกับมันซะเลยคราวนี้พี่จะให้โอกาสมันอีกรอบแล้วกันถ้าไม่ไปด้วยก็คงต้องลาขาดแล้วละจ้ะ แฟนก็รักนั่นแหละแต่ว่าแม่สำคัญกว่าเจนจะลองยอมให้โอกาสแนนอีกสักครั้ง คราวนี้ก็คงไปแล้วล่ะค่ะฝ้ายนั่งยันนอนยันเลย แล้วสองสาวก็นินทาแนนจนหมดเวลาพักก่อนจะแยกย้ายกันกลับไปทำงาน พอเลิกงานผ้าฝ้ายก็กลับห้องช่วงนี้เธอต้องทำอาหารเผื่อคนตัวโตด้วยเมื่อเช้าผ้าฝ้ายทำข้าวต้มเอาไว้ ไม่รู้ว่าอีกคนจะกล้าออกมากินหรือเปล่าคงอยากคุยแหละแต่ว่าไม่กล้าเสาสีก็กลัวจะโดนไล่ออกจากห้องพอผ้าฝ้ายเปิดประตูห้องเข้ามาเธอก็ได้กลิ่นอาหารหอมฉุย วันนี้พี่ทำสปาเกตตี้ พาฝ้ายมากินมื้อเย็นด้วยกันนะคะ หนึ่งวิ่งมารับเอากระเป๋ากับแฟ้มไปเก็บไว้ให้ อาบน้ำแล้วออกมาทานข้าวกันนะพี่จะรอ ก่อนที่จะรีบวิ่งกลับไปดูกระทะต่อ พาฝ้ายเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวจากนั้นก็ออกมาทานมื้อเย็นกับหนึ่งโต๊ะอาหารถูกจัดเต็มไปด้วยดอกไม้สีขาวหนึ่งคงสั่งมาแล้วลงมือจัดการเองตอนนี้หนึ่งนั่งรอเธอที่โต๊ะอาหารแล้วลงทุนย้ายโต๊ะมาวางข้างระเบียงที่เป็นกระจกเพื่อให้มองเห็นวิวข้างล่างที่สวยงาม นั่งก่อนสิคะ หนึ่งลุกขึ้นแล้วขยับเก้าอี้ให้ผ้าฝ้ายวันนี้หนึ่งเตรียมการขอโทษอีกคนแล้วเพราะความผิดบาปที่หนึ่งได้ก่อเอาไว้โดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังหนึ่งลุกขึ้นมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ฝั่งตรงกันข้ามก่อนที่จะพูดว่า ก่อนจะทานข้าวพี่ขอพูดอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมคะ พาฝ้ายพยักหน้าเชิงอนุญาตหนึ่งจึงพูดต่อ พอมาทบทวนดูแล้วพี่ก็รู้สำนึกผิดแล้วล่ะพี่ทำผิดต่อฝ้ายเอามากๆพี่ทำลงไปโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของฝ้ายเลยไม่ห่วงแม้กระทั่งความปลอดภัยของฝ้ายถ้าแผนการผิดพลาดขึ้นมาฝ้ายก็อาจจะเป็นอันตรายจริงๆแล้วคนที่จะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ฝ้ายแต่ก็รวมถึงครอบครัวด้วยหรือแม้กระทั่งตัวพี่เอง ขนาดพี่ที่เคยโดนเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้วพี่ก็ยังไม่สำนึกยังเอามาล้อเล่นกับความรู้สึกฝ้ายอีก พี่ขอโทษฝ้ายมากๆจริงๆคำขอโทษมันไม่ได้มาจากแค่คิดว่าอยากจะพูดก็พูดนะแต่มันออกมาจากใจพี่จริงๆ ให้โอกาสพี่อีกสักครั้งได้ไหมคะ หรือจะเลื่อนสถานะให้พี่จีบฝ้ายใหม่ก็ได้ กินข้าวได้หรือยังคะ พาฝ้ายที่ตั้งใจฟังอีกคนพูดจนจบพูดขึ้นหนึ่งจึงหน้าง้ำเหล่าก็ตอบว่า กินได้แล้วค่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งทานอาหารกันเงียบๆตามลำพังพาฝ้ายก้มหน้าก้มตากินส่วนหนึ่งก็เอาแต่มองสาวน้อยของตนหวังว่าน้องจะให้โอกาสกันหนึ่งผิดไปแล้วจริงๆเริ่มจีบใหม่ก็ยังดีกว่าการที่น้องจะไม่ให้โอกาสเธอ อิ่มแล้วค่ะ พาฝ้ายพูดแล้วลุกออกจากโต๊ะจากนั้นก็เดินเข้าห้องนอนทันทีที่กินอิ่มเมื่อคนขายาวกินไม่ลงแล้วเนื่องจากไม่มีอีกคนร่วมโต๊ะหนึ่งจึงเก็บจานไปล้างทำความสะอาดห้องครัวก่อนจะเข้าห้องของตัวเองอาบน้ำเป่าผมจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนคิดอะไรเล่นๆอยู่บนเตียงพลางเปิดเพลงเศร้าคลอไปด้วย ตอนนี้คิดถึงคุณแม่กับมามีจังเวลาที่หนึ่งเป็นทุกข์แม่แม่คือคนที่เข้ามาอยู่ในห้วงของความคิดหนึ่งอย่างเช่นตอนนี้ที่พ่อฝ้ายหมางเมินกับเธอถามคำตอบคำน้องโกรธหนึ่งรู้แหละแต่ก็อดน้อยใจไม่ได้ คนเราก็แบบนี้แม้ว่าตัวเองจะทำผิดแค่ไหนสุดท้ายก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่ดีแล้วจู่ๆน้ำตาของหนึ่งก็ไหลออกมายิ่งฟังเพลงเศร้าแล้วด้วยหนึ่งยิ่งแอบร้องไห้คนเดียวเงียบ ในขณะที่กำลังร่ำไห้อยู่นั้นเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นเป็นข้อความจากแม่เลี้ยงคำหวานถามว่าสองหยุดสองวันให้พาสองกลับมาบ้านหาแม่หน่อยได้ไหมเนื่องจากว่าแม่คิดถึงบ้าน หนึ่งจึงส่งข้อความกลับไปว่าน้องหยุดวันไหนบ้างแม่เลี้ยงคำหวานตอบกลับมาว่าวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้หนึ่งจึงรับปาก แม่เลี้ยงคำหวานยังไม่ลืมที่จะย้ำบอกหนึ่งว่าให้พาผ้าฝ้ายกลับมาด้วยเนื่องจากแม่เลี้ยงก็คิดถึงเหมือนกันไม่ได้เจอผ้าฝ้ายตั้งนานแล้ว หนึ่งได้แต่อ้ำอึ้งก่อนจะพิมพ์ปฏิเสธไปว่าไม่แน่ใจว่าผ้าฝ้ายจะกลับด้วยกันได้ไหมแต่จะลองชวนดูซึ่งแม่เลี้ยงก็รับคำก่อนจะย้ำอีกรอบว่าให้เอาผ้าฝ้ายกลับมาให้ได้ไม่งั้นแม่จะบุกหาถึงที่เลย หลังคุยแชทกับมารดาเสร็จแล้วหนึ่งก็โทรไปหาสองเพื่อบังคับให้น้องกลับบ้านส่วนน้องตัวดีนะหรออยากนอนลากยาวทั้งสามวันเนื่องจากช่วงนี้สองนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มจึงไม่อยากไปไหนนักแต่สุดท้ายก็ขัดพี่สาวฝาแฝดไม่ได้อยู่ดี หนึ่งจองตั๋วบินแบบไปกลับสองใบเรียบร้อยเธอขี้ขลาดไม่กล้าชวนพ่อฝ้ายกลัวอีกคนจะปฏิเสธท่าทีห่างเหินนั่นทำเอาใจของหนึ่งเจ็บปวดมากจริงๆความรักกับความทุกข์มันก็ใกล้กันแค่นี้เองมีแค่เส้นบางๆกั้นเอาไว้ก่อนจะตัดสินใจแชทหาสาวน้อยของตนอีกครั้ง พี่จะกลับบ้านนะคะ มันขึ้นว่าอ่านแต่ไม่ตอบหนึ่งกำลังจะพิมพ์ต่อไปว่าคุณแม่ให้ชวนฝ้ายกลับไปด้วยยังไม่ทันจะกดส่งข้อความเสียงเปิดประตูห้องนอนอย่างแรงก็ดังขึ้นเป็นผ้าฝ้ายนั่นเองที่เดินเข้ามา